ในคลิปนี้ผมพิชิตอัปเดตคลาสใหม่ Plants vs Brainrots ในคลิปเดียว จะเป็นไง ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrots Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็หลังจากที่เข้ามาเนี่ยผมได้ base card อันนี้มาถึง 4 ใบเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นว่าน่าจะได้จากการ rebirth นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมเราจะได้การ์ดแพ็คมา ซึ่งตอนนี้เนี่ย rebirth เนี่ยเราสามารถ rebirth ได้ถึง 6 ครั้งกันเลยทีเดียวก็เดี๋ยวผมจะ rebirth ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับถ้าแน่กดติดตามกันแล้วหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้คือ 20,000 subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วยถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับตรงที่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะ รวมพืชกับ brainrot ใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็น player card แล้วครับผมซึ่ง player card ทำอะไรได้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ซึ่งสามารถสต็อกการ์ดได้ถึง 1,000 การ์ดโอเคมี default deck ตรงนี้แล้วก็ base card อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรง Central Island หน่อยดีกว่านะครับ Central Island นะครับ Fuel Machine เนี่ยมันจะถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับผมเราก็สามารถ รวม พืชแล้วก็ brainrot เนี่ยไว้ตรงนี้ได้แล้วนะ โอเค ตรงนี้นี่มีอีเวนต์ใหม่ใช่ไหม Oof the target brainrot in the rain ก็คือเป็นเหมือนล่าค่าหัวครับผม ซึ่งค่าหัวตัวที่เราจะต้องฆ่าเนี่ยก็คือปรึ้นปรึ้นปัตตบิม <laughs> ดีเนี่ยครับผม ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิธีเล่นเนี่ย เราจะต้องฆ่าเขาด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราสามารถใช้พืชฆ่าได้ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่าผมเปิด AFK ไว้นานแล้ว คิดว่ามันอาจจะต้องฆ่าด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับ ตัว target ตรงนี้นะ ซึ่งก็เราก็น่าจะได้ของประมาณนี้ไหมนี่นะครับอาจจะได้ของตามรูปนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าบางอย่างเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้หรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันนี่ตรงนี้รอบ4เนี่ยมีได้การ์ดด้วยนะ แล้วตรงนี้นะครับมี Daily Reward นะครับผมตรงนี้จะมี Shiny Base Card Pack ซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้ละกันบอบินี่โกซินี่แกงเซอร์ฟูเทล่าโอกาเลโอกาล่านะครับซิวิโนบอมบาดิโนนะครับ Find Return Place โอเค ก็คือให้หาเอามาวาง แล้วก็รับของไปโอเค ซึ่งจะ reset ทุกๆ 24 ชั่วโมงเลยครับ นี่ตรงนี้นี่ครับ ตอนนี้เหลือ 13 ชั่วโมง ตอนนี้มีcard merging นะครับ หรือว่ารวมการ์ด ซึ่งไม่รู้ว่ารวมแล้ว stat จะได้อะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดทั้ง 4 ใบที่เราได้มาก่อนดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับ ไป เฮ้ย โอ้โหเหมือนเกมการ์ดแบบอันนี้เลยครับ เฮ้ย Batter up Your bat deal 25% more damage โอเค อันนี้คือการ์ดนี้เนี่ย ถ้าเรา ใช้ใช่ไหม เราจะสามารถตีใช้ไม้เบสบอลเนี่ย ตีแรงขึ้น 25%อ๋อ โอเค อุ้ย ได้หลายอันด้วย Cactus Fairy Cacti have a 10% chance to attack บวก1 time ก็คือมีโอกาส 10%ที่เจ้าต้นกระบองเพชรเนี่ยจะตีเพิ่มขึ้น 1 ครั้งโอเค ต่อไป Epic Collection มีโอกาส 25%ที่ตัว Epic จะออกมา spawn โอ้โห อันนี้ไม่ดีเลย ต่อไปแล้วโอ้ Spirit Bloom ทุกๆ การฆ่า 25 ครั้งจะสุ่ม buff พืช 1 ตัวด้วย buff rate เนี่ยครับผม 10% rate เป็นเวลา 10 วิก็คือจะได้เอาเวลาเราฆ่า Brainrot 25 ตัวเนี่ย จะมีโอกาสสุ่ม ส่ง buff ให้พืชสักตัวหนึ่งนะครับในทีมเป็นเวลา 10 วินะครับ น่าจะตีแรงขึ้นนะ โอเค นี่ก็พอได้อยู่นะวิดาบ Epic Bloom Ascendant หลังจากฆ่า 1,000 Brainrot buff all plant stat by 100% for 5 นาทีก็คือหลังจากการฆ่า Brainrot 1,000 ตัว จะ buff พืชทุกอันในสนามแบบ 100%เลยนะ เป็นเวลา 5 นาที โอเค ก็ได้อยู่นะครับอันนี้ โอ้ยนี่คือ base card อันเดียวนะครับ เปิดแค่อันเดียวได้ถึง 5 ใบ โอเค เปิดต่อเลย ไหนดูซิจะได้อะไรอีก ไปรัวๆเลย Wild Wind ทุกๆการฆ่า 100 Brainrot จะ summon gust of wind ที่จะทำจะสามารถพัด Brainrot ให้กลับไปจุดเริ่มต้นใหม่นะครับผมโอเค อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อันนี้เหมือนกันเลย โอ้โห เกลือเหลือเกิน Sunflower Fairy อันนี้เหมือนกับ Cacti Fairy เลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบSunflower แทนนะครับ หรือเป็นดอกทานตะวันแทน โอเค Chain Lightning ทุกๆการฆ่า Brainrot 50 ตัว จะมีการ summon ฟ้าผ่าใส่ Brainrot 5 ตัวทำ damage 10,000โอ้ ก็ได้อยู่นะ โอเค Home Run ทุกการฆ่า Brainrot ด้วยไม้เบสนะครับ จะทำ damage 80%ของเลือด Brainrot ทั้งหมด โอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ยวินี้ดีมากเลยครับ Home Run โอ้โคตรดีเลยนี้ อันนี้ดีสุดๆเลยนะครับ Home Run นี่ meta แน่นอน โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวเหลือเยอะเลย Cacti Fairy โอ้โห เกลือ โอ้โห ได้หมดแล้ว Chain Lightning Home Run เกลือว่ะตะกี้เกลือหมดเลยมีแต่อันซ้ำนะครับอ่ะไปกันต่อ อุ้ย Brainrot Blessing 10% increase income for all Brainrot อู้อันนี้ดีมากครับ เป็นระดับ common แต่ดีมาก เพิ่มเงินที่ได้จาก Brainrot เนี่ย10%โอ้โห เยอะมากครับอันนี้ อันนี้คือดีเลย Sunflower Fairy อันนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิม โอ้โห เกลือว่ะ Secret Slayer เมื่อฆ่า Brainrot ที่เป็นระดับ Secret เนี่ย จะทำให้ โอ้ จะคูณ 10 cash per minute instantly นะครับผม ก็คือจะคูณตังค์ที่เราได้เนี่ย ต่อนาทีเนี่ยจะคูณ 10 ทันที โอ้โหเอ้ยอันนี้ดีมากเลย นะครับ โอเค อุ้ยน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่เลือกการ์ดใส่กันดีกว่านะครับว่าเราควรใส่อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อน Evolution นี้ไว้ก่อนนี่อันนี้เลยนะครับ ใส่เลยก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ Secret Slayer แล้วก็ Home Run อันนี้ก็ดี แล้วก็มีอะไรอีกอะ หน้า2โอ้แต่นี้ก็ดีอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็พอได้ครับ มีอะไรอีกไหมอ๋อมี tier ด้วย มันอาจจะ เราสามารถอัปเกรด tier ได้ครับ ตอนนี้น่าสนใจเหมือนกันนี่ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ดีเหมือนกันโอเค ตอนนี้ใส่ครบทุกอันแล้ว แล้วกลับไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเวลาเรา รวมการ์ดเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ select merge โอเคใช้3อันนะครับรวมกันแล้วเหมือนจะ มีขั้นที่โหดกว่าอ๋อโอเคนี่ไงขั้นจะสูงขึ้นครับโอเค โอเคเข้าใจแล้ว ว่าวิน บวกไปเลยโอ้โหเจ๋งครับหมดระบบนี้ดูดีมากครับโอเคนี่โอเคครับผม Chain Lightning โอเค โอเคหลักๆตอนนี้เนี่ยเราเหลือทำ quest ตรงนี้นะครับ Defense Brainrot แล้วก็ Daily Reward โอเค Daily Reward เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไอ้ hit list เนี่ยก็ไม่น่ายากเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเราก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ผมว่าผมกะจะทำการ rebirth ครับผมทำการ rebirth นี่นะครับ เรามีของครบแล้วนะครับ Lost Gate Scolit อะไรเนี่ย ซิโกลิโตสนะครับแล้วก็เมียซิโอซูชินี่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยการที่เราจะ rebirth เนี่ยครับเราต้อง trade สัตว์ให้เพื่อนก่อนหรือว่าให้ตัวรองเราก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เรียกตัวรองแป๊บนึงโอเคผมตอนนี้เราเรียกตัวรองมาเป็นที่เรียบร้อยดีสังเกตว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะ trade นะครับตัวรอง trade สัตว์ให้ตัวรองนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปหยิบ brainrot จากฐานเราก่อนครับแล้วเราก็หยิบให้หมดเลย เนี่ยผมพวกนี้เนี่ยของดีทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา rebirth ไปเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะเพราะนั้นต้อง trade ก่อนนะครับคนใช้ทุกคนนะเวลา rebirth เนี่ยอย่าพลาดนะครับไม่งั้นเราจะต้องไปเริ่มใหม่โอเคผมตอนนี้เรา trade ตัวที่ผมจะเก็บทุกตัวไว้ในตัวรองแล้วผมก็เดี๋ยวเราทำการ rebirth ไปเลยแล้วกันนะครับผมดีเนี่ยผมไปลุยเรียบร้อยครับผม max rebirth reached โอเคเอ้าถ้าตัวเหมือนจะไม่หายหรอ อ้าว เดี๋ยวนี้คือ rebirth แล้วตัวไม่หายแล้วนะครับอ๋อโอเคโอเคตอนนี้ rebirth แล้วตัวไม่หายแล้วโอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยโอเคถ้างั้น เดี๋ยวเอาตัวกลับมาเลยครับโอ้แล้วคือไอ้ลานเรานี้ก็ไม่หายเหมือนกันโอเค เนี่ยครับเขาน่าจะเข้าใจเราแล้วแหละนะครับเพราะว่าเราต้องมานั่ง trade ตัว trade ตัวอย่างเงี้ยโอเคผม trade กลับมาให้หมดก่อนแล้วกันโอเคผมตอนนี้เนี่ยเรา trade กลับมาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวเรา equip best brainrot ไปให้หมดเลยนี่นะครับผมดีกลับมาเหมือนเดิมนะครับเอ๊ะเหมือนขาดอะไรไปเดี๋ยวนะ เหมือนยังขาดตัวเลยนะเฮ้ยรู้สึกเหมือนขาดไปเยอะเลยอ่ะแป๊บนึงเอ้ยผมรู้สึกว่าตอนแรกอ๋อโอเคนี่กลับมาแล้ว total cash per second 4,400,000 โอเค เมื่อกี้เหลือ1.7 ล้านเฉยเลยผมเล่นงงครับโอเคตอนนี้กลับมาเท่าเดิมละมี King Lemon Seed นี่นะครับผม เป็นพืชใหม่ที่เข้ามาโอ้โห450 ล้าน ซึ่งผมยังไม่ได้ mango ด้วยซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวรอผมว่าเดี๋ยวไปดู quest ก่อนว่าเราต้องเอาอะไรบ้างนะครับนี่ครับซีบินิโนบอมบาดิโนออกาเลโอกาล่าแก๊งสเตอร์ฟูเทล่านะครับบอบบินี่กูซินี่โอเคผมเปิด auto sell ไว้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าได้ใช้ทุกวันเลย แล้วก็ตรงนี้ปุนปุนปตะปิม ต้องไปตีเอานะครับ ผมว่าเราต้องไปฆ่าเอาเอง โอเค รอตัวออกมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เอาตีไว เอ้ย ตีแรงมาหนึ่งแล้วกัน นี่ครับบูมแอสเซนเนนนี้ผมว่าเอาออกไปแล้วก็เอาตีแรงเนี่ยมาแทนเฮ้ยน้อยบอมบินี่กูซินี่ ผมได้ไม่ต้องไปหาด้วย โอเค thank you มากครับ ไม่รู้เลยโอ้โหได้ ตีไปจะตาย โอ้โห เลือดเยอะมากครับนี่ครับปุนปุนตะ ปุนปุนปตะปิม เรียบร้อยครับผมตีเรียบร้อยนี่ผ่านแล้วหนึ่ง job โอเคเอ้ย the job done time to get your reward โอเค แล้วก็มากดรับใช่ไหม นี่ครับผม พอเราฆ่าด้วยตัวเองเนี่ย เราต้องมากดรับด้วยนะครับ เราก็ได้ของตามนี้เลยคาปูชิโน่แอสซาซิโนโอเค ได้ที่โอกาเลโอกาล่าอันนี้เราใช้อันนี้ครับ เฮ้ยมี lucky egg เฮ้ยแก๊งสเตอร์ฟูเทล่าอันนี้เอาไว้ใช้ค้าครับเอ้ยทำ daily quest ครับ นี่เอ้ยแล้วเมื่อไหร่ไอ แอสซาซิโนจะมาเนี่ยอุ้ยมีเมฆมาแล้วอุ้ยมีมันเอ็กมาบ่อยจังเฮ้ยซิวิโนบอมบาดิโนอันนี้ใช้ใน quest ครับ โอ้โหไม่มาเลยแอสซาซิโนอุ้ยมะม่วงมาครับมะม่วงมานี่โอเค ขออนุญาตปลูกเลยอุ้ยเพิ่งเคยได้ครั้งแรกเลยครับอันนี้ ให้ดูสิ เฮ้ยคาปูชิโน่เออไม่ทันอุ้ยได้ด้วยโอเคทันครับโอ้ mango ก็วางมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรับ quest ก่อน นี่นะครับได้เฉยเลยงงเหมือนกันตะกี้เหมือนตีไม่โดนนะ ต่อไปเป็นตัวอะไรเนี่ยอ๋อซิบินิโนบอมบาดิบอมบองดิโนโอเคตัวนี้เนี่ยชิลครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำ quest daily ก่อนแล้วกันแล้วได้มาตึมอ่ะ นี่ครับ ยัดเข้าไปเลย โอเคแล้วก็โอกาเล แล้วก็แก๊งสตาร์ นี่ครับ และสุดท้ายบอมบินี่ เรียบร้อยครับผม grand prize ผมได้มาแล้วไหนดูซิ ว่าเราจะได้อะไรนี่ครับ อยู่ไหนเนี่ยนี่ครับ shiny base card แบบนี้เลยโอ้โหโคตรสวยครับอย่างนี้เลยนะนี่ ขอของดีๆหน่อยไหนดูจะได้อะไรดีๆไหม มาครับ ไป อันแรกโอ้โห ดีจริงเหรอเนี่ยอุ๊ย shiny Secret Slayer shiny อุ๊ยอันนี้ดีอันนี้ดีมากครับต่อไปทายทริโอระดับ rare ถ้ามีพืช3ต้นที่เป็น type เดียวกันจะเพิ่ม damage 15%อู้อันนี้ดีมากครับอันนี้ดีมาก Freezing Field ทุกการ5 Brainrot ทุกๆการฆ่า 50 brainrot นะครับจะทำการ freeze brainrot เป็นเวลา 5 วินาที อุ้ยอันนี้ดีนะ โอ้ลิลูท luck is increased ไป 50%อู้วินี้ดีมากครับ โอเควินี้ดีมาก สวยครับ อันนี้คือดีเลย ดีเลยนะครับ ไปกลับครับ โอเค ไหนดูซิเปลี่ยนอะไรดีนะ เอา home run ออกเลยครับ อันนี้ตอนแรกเหมือนจะโกงนะ ที่จริงมันไม่ได้โกงเท่าไหร่ Better Up นี้ก็เหมือนจะโกงเหมือนกันนี่ครับ เอาเป็นอะไรเข้ามาแทนเนี่ยดีครับ Secret Slayer เอาเก่าออกไปเลยนี่ เป็น shiny โอ้โห อย่างสวยครับ แล้วก็ไททริโอแล้วก็ไอเพิ่มค่า luck อ่ะ อันไหนอ่ะ Freezing Field นี่ไม่ใช่ นี่นี่นี่ครับ Root Manifestation โอเคมัน 17 โอเคคูณ 17 ครับตอนนี้ โอเค แล้วก็โอ้ shiny สุดยอดเลยป่ะ โอ้ได้ตังค์7.4 billion เดี๋ยวเรามันก็โต โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยวะเนี่ย เดี๋ยวลองใช้นี่ดีกว่าครับ ไอ้เกียร์ water bucket เป็นพรีเมียมพรีเมียมนี่ ลองดูครับ จาก1ชั่วโมงเหลือ 40 นาที จาก 40 นาทีเหลือ 30 20 19เอาให้หมดเลยอ่ะโอ้โห จากชั่วโมงเนี่ยเหลือ 13 นาที โอ้สุดยอดเลยว่ะ อุ้ยตรงมาติโอมา โอ้โห มารัวๆครับ ของดี มีแต่ของดีมาครับจังหวะนี้ดีมาก watermelon อันนี้มีเยอะแล้ว ขออนุญาตไม่เอาแล้วกันสีอุ้ยบอสมาผมวันนี้กระจอกเลยครับ อันนี้เป็นบอสแรกนะ เดี๋ยวรอไอ้กีวินี่อะไรสักอย่างมาครับ ไอ้ตัวหมูอะขออนุญาตขายให้หมดก่อนแล้วกัน Sell my brainrot เดี๋ยวผมปรับปิด auto sell ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำ quest ครบแล้วนะครับ ผมว่าเรื่อง quest เนี่ยโอเคเลยนะ quest ประจำวันที่ได้เป็นแบบการ์ด shiny อ่ะ เออ อันนี้ดีเลยครับ วันนี้โอเคเลย godly โอ้ระดับนีออนด้วย ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ครับ เพราะเป็นระดับ godly เองนะ เฮ้ยมาแล้วนี่ซิวิโนบอมบาดิโนคาเลยครับ เรียบร้อยครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวอะไร ทริปปี้ทริปปี้ทรอปปี้โอเค ตัวนี้ง่ายเลยครับ เห็นมาบ่อยอยู่นะทำเล่นนะครับ มาบ่อยอยู่ ง่ายๆเลยนี่ง่ายๆเลยอุ้ยผมว่า quest นี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ quest ไอ้ล่าค่าหัวเนี่ย ชิวๆเลย นี่ผมแอบเห็นระดับ ruby เนี่ยมันเป็นระดับใหม่ใช่ไหมครับทุกคน มันคูณเท่าไหร่พอจะมีใครรู้ไหม ถ้ามีใครรู้เนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมรออ่านเลยเฮ้ยมาแล้วทิพิท็อปปี้เอ้ยไม่ใช่ โอ้โหทูริเมโลทูริซีน่าไม่ใช่ครับ ตัวนี้โอ้หน้าตาคล้ายกันอยู่นะ นี่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่ อันนี้ตัวเดิมเลย เดี๋ยวนะผมยังไม่ทันตีเลย เอ้า quest สำเร็จเฉยเลยครับ เอ้างงเหมือนกันเอาไม่เป็นไร เอาก็เอาครับผมบอร์บิโตโอเค อุ้ย quest เหมือนมันจะมีไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อ๋อ มันมีไปเรื่อยๆครับ เหมือนจะแค่ฆ่าได้ก็พอไหมนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัวเองฆ่าด้วยนะเมื่อกี้ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย quest เด้งเฉยเลยครับ งงเหมือนกัน โอเคอย่างนี้ก็ชิลครับ AFK ได้เลยนะ ชิลๆเลยนี้มันมีแบบการ์ดเพิ่มการเดินเร็ว brainrot ไหม จะดีมากเลยนะถ้ามีอ่ะ เฮ้ยเออตะกี้ผม rebirth แล้วผมได้การ์ดมาไหมน่าจะได้นะ เฮ้ยผมลืมเลยนี่ครับ การ์ดเดี๋ยวผมดูก่อน base card อ้าวนี่ไงอุ้ยอะไรเนี่ย godly ตัวตะกี้เหมือนไม่เคยเห็นครับ ไปลุย โอเคเกลืออุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย rare collection โอ้โหไม่ดีเลยรีวิวคอลเลกชันเอ้ย Secret Slayer อีกอันนึงโอเคอันนี้ดี อุ้ย Plant Frenzy ทุกการฆ่า brainrot 25 ตัว by a plant send it into 100% frenzy for 8 second อ๋อ คือทุกการฆ่า 25 ตัวของพืชตัวหนึ่งเนี่ยจะทำให้เหมือนตีไวขึ้นนะครับ Frenzy นั่นจะเป็นการตีไวขึ้นเป็นเวลา 8 วินาทีโอเคอันนี้ดีอยู่นะ ก็พอได้ครับผมเป็นระดับ rare ก็ใช้ได้อยู่เฮ้ยทำไมผมมีอันหนึ่งเนี่ยอ๋อได้มา2อันเลยเหรอการ rebirth อ๋อ rebirth รอบนี้เนี่ยได้2อันเลยครับ โอเคนี่ดี เดี๋ยวดิอุ้ย เฮ้ยอันนี้ดีเป็น Lot Blessing 10% โอเค Pumpkin Fairy อันนี้ก็พอได้ แบบว่าเฮ้ย Time Blossom เฮ้ยหลังจากการฆ่า brainrot 100 ตัวจะทำการ slow เวลาเป็น 50% เป็นเวลา 10 วิอุ้ยอันนี้โอเคอยู่นะ Infernal Petal Magma Brainrot Explode for 10% of the max HP on death โอ้ก็คือ brainrot ที่ติดสถานะแมกมาเนี่ยจะทำการระเบิดออกนะครับเป็นจำนวน 10% ของเลือดของเขานะครับเมื่อตายนะซึ่งแบบน่าจะเป็นระเบิดออกแบบโดน brainrot ตัวรอบๆประมาณนี้โอเคอันนี้ก็พอได้นะ โอเคผมก็เก็บสะสมไว้แล้วกัน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ไอ้ quest หรือยังวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนครับ เฮ้ย Mango มาแล้ว ยังครับผมยังไม่มาแฮะ เฮ้ยทำไมพอต้องการจะให้มาเนี่ยไม่มาสักที ไหนดูดิ Mango โหดไหม Mango อะโอ้โหทำไม damage มันน้อยวะเนี่ย 8,400 เดี๋ยวนะชูบิโน่ผมบางตัวมันยังเยอะกว่าเลยนะครับโอ้โหเกินไป อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ดูชูบิโน่นี้นะครับ 20,000 <laughs> แต่ว่ามันคูณ3ไงชูบิโน่นี้ ไอ้ Mango ตะกี้เท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตเช็คแป๊บนึง Mango นี่ครับอ๋อ1คูณ 1.1 โอ้โหน้อยมาก ไม่เป็นไรครับ เราชิวๆแล้วเฮ้ยผ่านประมาณ10 นาทีแล้วยังไม่มีตัวอะไรออกมาเลยครับ โอ้โห เกินไป ไอตัวบอนดิโน่ไอบอนดิโตอะไรสักอย่างครับไอปกติมันมาบ่อยมากเลยนะ แต่เอ้ยงงเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย วิตัวใหม่เพสโตโมติโอนี่โอ้ย mythic นี่ครับเลือดแสนกว่าโอ้โหเยอะเหมือนกัน เฮ้ยตัวไม่ออกเลยครับโอ้โหโอเค เฮ้ยบอส spawn ไหนดูซิ ตัวอะไรมาเอ่ย อ้าว ไหนอ่ะ rhino โอเค ตัว rhino ตัวนี้ โอ้โห อันเดียวเอง โอเคครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ผมว่าเราก็พิชิตอัปเดตนี้ได้พอประมาณแล้วนะ มีทั้งrebirth ใช่ไหม แล้วก็เปิดการ์ดครับ แล้วก็ทำ quest daily quest เนี่ยได้การ์ด shiny มาก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ไปเล่นอะไรนอกรอบกันต่อแล้วกันโอเคครับผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลย ก็ตอนนี้นะครับเรามี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับอยู่ใต้ description เลย และทุกคนนะครับผมเห็นไหมครับ อย่างสุดท้ายก็คือเสื้อผ้าผมดีเป็นไงสวยไหมครับ นี่นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เป็นเสื้อผ้าของผมเองนะครับออกแบบเอง 100% นะครับผมดีเท่ๆอย่างนี้เลยนะสำหรับเสื้อผ้านะครับผมเปลี่ยนสีได้เพียงแค่คุณเปลี่ยนสี skin tone หรือว่าเปลี่ยนสีผิวนั่นเองนะครับผมสามารถเปลี่ยนแยกเสื้อกางเกงได้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะ นี่มีเลือกหลายสีแล้วผมก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เช่นกันนะครับเป็นกลุ่ม เสื้อผ้านะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเองทำงานไม่ค่อยว่างนิด